สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกๆ คนเจ้า รู้จักมั่งคะ นี่คืออะไรเอ่ย เราก็เอามะลิ้นฟ้าหรือว่าเพกา หรือมะลิ้นไม้นะคะ แต่ละที่เรียกไม่เหมือนกัน เอามาเผาค่ะ นี่ใกล้จะสุกแล้ว นำหนังหมูมาต้มนะคะ แล้วก็มาซอยนะคะ ต้มสุกแล้วก็มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ อย่างนี้นะคะ นะคะ ก็สับหมูสิคะ ค่ะ แล้วเราก็เอาหมูมาใส่น้ำรวนนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ รวนให้มันสุกนะคะ นี่เป็นหมูสับนะคะ ค่ะ สุกแล้ว แล้วก็มาเทรวมกับที่เป็นหนังนี่แหละค่ะ เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาปรุงนะคะ เราก็เอามาแช่น้ำนะคะ นี่ค่ะ แช่น้ำแล้วก็เอาดำๆ พวกนี้ออกนะคะ เดี๋ยวเราล้างก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหั่นนะคะ หั่นบางๆ หั่นเล็กๆ นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หั่นบางๆ หั่นเล็กๆ นี่นะคะ มาค่ะ เรามาปรุงกันนะคะ ก็นี่นะคะ สองฝักได้เยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เยอะ มันไม่ค่อยเห็นเนาะ แสงอย่างนี้ดีกว่า ค่ะ แล้วทีนี้ หมูที่เรารวนไว้นะคะ หนังหมูแล้วก็หมูสับใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็พริกป่น พริกป่นนะคะ น่าจะ 2 ช้อนนะคะ เพราะว่ามันเยอะ แล้วก็ผงชูรสนิดนึง อันนี้ช้อนชานะคะ แล้วก็ รสดีเลยรสดีนิดนึง ค่ะ แล้วก็น้ำปลา นะคะ น้ำปลา เอาช้อนครึ่งนะคะ อันนี้เรากะว่าเป็นช้อนครึ่งนะคะ เพราะว่าแม่ค้าดูนะแล้วก็มะนาวสอง ซี่สองชิ้น อันนี้เราจะแบบยำเหมือนคล้ายๆอีสานนะคะ แล้วก็ นี่ มีต้นหอมผักชีและใบฝรั่งนะคะซีฝรั่งแล้วก็ หอมแดง หอมขาวนิดนึงนะคะนี่แล้วก็ขยำค่ะ ขยำ รวมกันนะคะ แล้วก็ นี่ใส่เลยนะคะ ใส่ไปหมดเลย ตรงนี้นะคะถ้าใครชอบปลาร้าเอาปลาร้าใส่ได้นะคะ นี่นะคะ ขาดไม่ได้ที่สุดเลยนะคะแป๊บหนึ่ง ค่ะขาดไม่ได้นะคะคือข้าวคั่วค่ะนี่ แล้วก็กะเอานะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อันนี้กันนะคะใส่ให้มันหอม อีกนิดนึง นี่นะคะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายลาบนั่นแหละค่ะ แล้วก็ชิมดูนะคะ เดี๋ยวเราขอชิมก่อน มันจะออกขมๆหน่อยนะคะ มันเผ็ดก็พอดีแล้ว ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ แม่ค้าชอบเปรี้ยวหน่อยหนึ่งนะคะขอใส่มะนาวอีกนิดนึง เพราะของเราไม่เอาปลาร้าใส่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอันว่า สูตรพอดีตัวเลยนะคะหอมแดงถ้ามันน้อยก็ใครชอบก็เพิ่มได้นะคะ เสร็จค่ะ ตักสิคะ เยอะมากนี่2ฝักนะคะ เยอะมากเลยดูสิได้เยอะมาก ถ้าเราทำนั้นก็ฝักเดียวก็ได้นะคะ นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ น่าทานไหมคะ ยำมะลิ้นฟ้า ทางเหนือก็มะลิ้นไม้ บางที่ก็เรียกเพกานะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้านีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ